ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก
มาจากใจทั้งหมดเลยมโนบุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา สิ่งที่เราเห็นไม่สำคัญเราก็วิธีการมองไม่ต้องอื่นไกลหรอกครับ นั่งอยู่นี่เหมือนกัน มาอบรมเลย ท่านมองยังไงมองยังไงได้อย่างนั้นนะท่านมองยังไงกับโครงการอบรมครูครับ โอ้จัดตั้งหลายแต่หลายรอบน่าเบื่อไม่รู้จัดอะไรประชุมก็ประชุมเลยดีกว่า อันเนี้ยก็เป็น mindset หนึ่งจากความเชื่อ ไม่ว่ากัน บางคนอบรมทีลากเก้าอี้มานั่งปุ๊บนี่ก็เรียกว่าอัปเดตอยู่ตลอดเวลา บางคนก็ทำตัวเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าคุณลักษณะอันแรกเลยอัปเดตไม่ได้เลยไม่ได้ อบรมมาก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วพวกนี้อัปเดตไม่ได้ <laughs> mindset คุณเนี่ย ไม่รู้อะไรคือมันจะไปมองว่า แบบเสื่อมง่ายนะใช้ได้เป็นบางที่ที่นี่โทรศัพท์รุ่นเก่านะ โทรศัพท์รุ่นเก่าบางทีนี่มี iPhone อยู่ข้างหน้าก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะ คนเวลานั่งก็เหมือนกันคนไหนทัศนคติเชิงลุกบางคนทัศนคติเชิงก้าวหน้าหมดเวลาแล้วเหรอ ถามหาจะหมดเวลาอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมครับ อารมณ์บางอารมณ์บิ้วไม่ขึ้นก็มองแต่นาฬิกานะเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีว่าถึงบ่าย 3เนี่ย นะ คุณลักษณะ ในการอบรมมันก็เป็น mindset มันสุดยอดของ mindset มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองยังไง มองยังไงมันก็ได้อย่างนั้นแหละมองยังไงมันก็ได้อย่างนั้นโทรศัพท์รุ่นเก่าหนึ่งอัปเดตไม่ได้หมายความว่าอะไรครับฟังอะไรใหม่ๆนี้ไม่ได้เลย คือได้รับอะไรใหม่ๆมาไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องอะไรเลย ใครที่ใช้งาน Chat GPT AI อยู่บ้างครับยกมือขึ้นสิครับยกมือ ใช้อยู่หน่อยนึงจ่ายตังรายเดือนมันไหมครับอู้ถ้าจ่ายมันจะมี option มากเลยนะเสียสักเดือนละ700อะไรเงี้ย อุ้ยใช่มันจะมีตัวหลอกอยู่แต่มันจะมีตัวหลอก นะมันจะมีตัวหลอกแล้วก็ โดยเฉพาะงานของเราเนี่ยมันใช้ได้มากเลยนะอย่างมันจะไปอบรมครูช่วยออกแบบโครงสร้างการอบรมคุณครูให้หน่อยอย่างนี้จะใช้
ให้เพื่อนช่วย
นะเพื่อนช่วยอย่างดีเลยแต่ว่าอย่าให้มัน
แต่อย่าให้เขาช่วย
แต่ว่า อาตมาบอกว่าอาตมาได้ใช้งานแบบเต็มร้อยเลยเพราะว่าเราก็เรียนรู้มาได้ในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เอามาเราก็นำมาพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะได้ไปใช้งาน ไม่ดีก็ปรับไม่ดีก็ปรับ บางทีก็หลอกมันบ้าง ว่าอันนี้มาจากพระสูตรไหนพระสูตรไหนอะไรยังไงก็มีความเป็นไปได้สูง ความเป็นไปได้สูงอันนี้ เป็นลักษณะของโทรศัพท์รุ่นเก่าหนึ่งความจำเต็มเร็วครับเก็บแต่เรื่องลบๆไว้เต็มเครื่องครับ <laughs> เก็บแต่เรื่องลบๆไว้เต็มเครื่องเนี่ยสำคัญเลยใช้ได้เป็นบางพื้นที่และโทรศัพท์รุ่นเก่า เป็นไม่มีระบบสัมผัสครับ ไม่มีระบบสัมผัสเรื่องทัชติดลบ คือหมายความว่าบอกกันดีๆไม่ค่อยได้ ต้องชอบรุนแรง พวกระบบสัมผัสเนี่ยพังเนี่ยมันเป็นแบบนี้ นะและคุณลักษณะอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมคุณครู แบตหมดง่ายชาร์จยากครับผมทำงานนิดเดียวก็หมดแรงเรียบร้อยแล้วครับนี่ยังไม่ทันไรยังไม่ถึงบ่ายสามเนี่ยหงอยเลยเนี่ยถือว่าโลแบตแล้วนะครับเนี่ย บ่ายสองบ่ายสามคึกคักเดินขึ้นชั้นสองชั้นสามนะโอ้มันคึกคักดีนะ นี่มันเป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับวิธีในการมองของเรานะวิธีการทำมุมมองให้เต็ม มุมมองของเราถูกจำกัดด้วยเหตุสองประการหนึ่ง จุดที่เรายืนอยู่ สองสายตาที่เรามองเห็น การคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันโดยประการทั้งปวง จะเป็นพันคนร้อยคนมัน ไม่มีเหมือนกันเลย คนเราเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราไปตัดสินว่าคนโน้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ไปพิพากษาลงโทษว่าไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ก็ดูเป็นการไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเหมือนเราเดินเดินเดินไปแล้วสงสารหมาโอ้เกิดเป็นหมานี่พวกบาปหนักต้องดูสิมันนอนอยู่ตามวัดตามวาไปดูที่มันนอนหมาก็มองคนเหมือนกันแล้วมันก็คุยโอ้เป็นคนที่ลำบากดูที่พวกมนุษย์ลำบากติดหนี้ติดสินแล้วมันก็หันหากันเราสองคนนี่สบายเนาะ สองคนสบายได้พักได้ผ่อนกินแล้วก็นอน ดูสิพวกมนุษย์มนาทั้งหลายอยู่นอนก็ไม่หลับไม่ได้นอนเราเนี่ยกินอิ่มนอนหลับสบายมันก็มองชีวิตมนุษย์แล้วมันก็โชคดีเกิดเป็นหมาเราเนาะ
เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา
มันเป็นแบบนั้นนะ คนแต่ละคนมันก็มีวิถีความสุข
ร่มญาติของเรา
ของแต่ละคน
ร่มเงาพ่อแม่สบาย
มันก็เป็นวิถีความสุขของแต่ละท่านแต่ละคนไป อันนี้วิธีการมองมีอยู่สองอย่างปรโตโฆสะการค้นคว้า
ร่มแห่งครูบา อาจารย์ผู้สั่งสอนไว
โยนิโสมนสิการการสืบค้น
้
ข้อมูลต่างๆนานาที่เราได้
ให้ได้โตใหญ่
ค้นคว้าแล้วก็มาเอามาทำวิจัย
ให้ความรู้คู่การศึกษา
เรื่องของการวิจัยนี่สำคัญมาก ทำอะไรก็แล้วแต่ให้วิจัยท่านใดเคยไปเที่ยวสวน
ร่มแห่งราชา
วาสนาเมลอนมั้งครับ
องค์พระมหากษัตริย์
ใครรู้ไหม เคยรู้ไหม วาสนาเมลอน
ผู้เป็นร่มฉัตร
วาสนาเมลอนอยู่ที่สระบุรี
ปัดป้องพ้องทุกนานา
ติดกับอยุธยา หลวงพ่อสมเด็จอยู่ที่สระบุรี
ร่มหนึ่งประเสริฐ
อาตมาไปฉันแล้วก็ถามว่าตั้งแต่ก่อนโยมทำอะไร
เลิศกว่าทุกร่มกล่าวมา
ผมเป็นชาวไร่ชาวนาครับ เอาแล้วโยมมาทำสวนเมลอนได้ยังไง
ร่มธรรมแห่งพระสัมมา
เมื่อก่อนโยมทำอะไรเลี้ยงเป็ดครับทำนาครับ
พุทธศาสนา ร่มเย็น
เอามันมาเป็นสวนเมลอนได้ยังไง
เป็นร่มคันนี
อ๋อมันร่มจาก
้
ลูกของนางมาริซา
ที่พาพวกเราก้าวผ่าน
ของทอง
ในทุกๆด้าน
แล้วก็ แตง แล้วก็
แสงทานพระธรรมส่องเห็น
เอาไปหน้าตลาดครับ เอาเมลอน
เพียงมองเข้าใจ
มีเมล็ด
ให้รู้และให้อยู่เป็น
เป็น 400 ไร่ 500 ไร่ได้ยังไง
ก้าวตามและทำดังเช่น
ทำตกลงกับท่านครับ คุยกันสุดท้ายท้ายสุดตอนนี้
พุทธองค์สอนไว
ได้ส่งออก้ไปตามห้างต่างๆแล้ว
เดือดเนื้อร้อนใจ
อิสราเอลเขามาจ้าง
ร่มใดหนอให้ร่มเงา
เขาวิจัยอย่างเดียว เนื้อเอาให้กิน
พระธรรมบรรเทา
แล้วจ้างคนอย่างเดียวได้สรุปวิจัยด้วย
ช่วยเบาร้อนให้ผ่อนคลา
จ้างคนปลูกแล้วเอาเนื้อ
ย
ของเมลอนมาให้เราไปขาย
เพียงมาใต้ร่ม
และขายไม่ออกทำไงก็ทำเป็นสกัดเย็นทำสกัดเย็นขายออกทำยังไงทำไอศกรีมต่อไอศกรีมเมลอน
อบรมบ่มเพาะจิตใจ ร่มเย็น และเป็นสุขได้
สวยงามครับ
ใต้ร่มพุท
สวนเมลอนแก้ว
ธธรรม
คุยกันเมื่อก่อนบอกว่า
เพียงมาใต้ร่ม
เย็นมาเมื่อก่อนนั่งประชุม
อบรมบ่มเพาะจิตใจ
จะต้องเวลาไปประชุม5,000 5 ไร่
เย็นกายและเป็นสุขใจ
เรามาทำการวิจัยอยู่ตลอดเวลาครับว่ามันจะเป็นร่องพอมันลูกนะ
ใต้ร่มพุ ทธธรรม
พอมัน โตขึ้นก็เหลือไว้3 ลูกแล้วก็ปล่อยมันโตแล้วก็เลือกเอาตัวลูกที่งามที่สุดก็เด็ดออกหนึ่งต้น เมื่อก่อนขายไปฝากเขาขายหน้าร้าน50 บาทเดี๋ยวนี้โลละ300โลละ400เมลอนแล้วก็ทำสวยมาก แล้วก็เอาระบบจากประเทศอิสราเอลมา เอาระบบจากประเทศอิสราเอลมาเป็นเรื่องของการสืบค้น โยมว่าเป็น อันนี้หออะไรเขาเรียกหออะไรโยม หอเอ็นพิซซ่าเหรอโยม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงพิซซ่าเนี่ย วันนี้ KFC แล้ว หอเอ็นพิซซ่าที่ อิตาลีใช่ไหมไม่ใช่ฝรั่งเศสนะ ข้อมูลอาตมาอาจจะไม่ใช่แล้วล่ะ AI โกหกอาตมาหรือ AI บอกอาตมาไม่จำ สิ่งที่อาตมาอยากจะบอกก็คือหนึ่งสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เป็นกับความจริงสิ่งที่เห็นก็คือ หอ เอียง สิ่งที่เป็น เอียงจริง ความจริงตอนนี้ยังมั่นคงอยู่ พอมาวางคู่กันปั๊บ สิ่งที่เราเห็น ดูเหมือนว่าทางด้านขวาเอ็นกว่า ถูกต้องไหมครับ ทางด้านขวาเอ็นกว่าสิ่งที่เป็นสองภาพนี้คือ คือภาพเดียวกัน ความจริง ในข้อนี้คือมันเป็นปรากฏการณ์ทางสมองที่มีความคุ้นเคยครับ คุ้นชินมันมีศัพท์เรียกมันอยู่ สมองมันตีความตามความเคยชิน สมองตีความตามความเคยชินภาพไม่ได้เปลี่ยนแต่มุมมองมันเปลี่ยน มุมมองมันเปลี่ยนจากอะไรทำไมถึงเปลี่ยนเพราะความคุ้นเคยของสมอง ทุกวันนี้ เรา น้อยมาก ที่มีกระบวนการในการไตร่ตรอง ในการมองอย่างตั้งใจแต่เราใช้ทางด้านความคุ้นเคยซะมากกว่า นี่คือภาพลวงตาทางด้านสมองครับ กำลังจะบอกกับท่านว่า นี่คือเหตุผลว่า ทำไม จึงจะต้องใช้ใจมองแล้วก็ไตร่ตรอง ก่อนที่จะพูดจะคิดจะทำต่างๆมันสำคัญมาก ภาพนี้เป็นภาพทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าภาพลวงตาทางสมองภาษาทาง จิตวิทยาเขาเรียกว่า Treasure Effect Treasure Effect หมายความว่าอะไรสมองของเราเนี่ยมันเก่งในการจดจำใบหน้า โดยเฉพาะใบหน้าที่อยู่ในทิศทางปกติเมื่อภาพถูกกลับหัวสมองจะสแกนแบบผิวเผินทำให้มองไม่เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูก เพราะว่า ความคุ้นเคยของสมองก็คือตาจะอยู่ข้างบน จมูกจะอยู่นี่ทีนี้พอหันปั๊บปากอยู่ข้างบนสมองมันไม่เคยชิน <laughs> มันไม่เคยชิน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า mindset ของเราการมองของเรามันจะได้เข้าใจเนี่ยเป็น treasure effect ความ ที่สมองมันไม่เคยคุ้นเคย มันไม่ พอกลับหัว สมองมันจะหลอกเราปั๊บนี่เป็นปรากฏการณ์สมองหลอกโยม โยมก็เลยเห็นเป็นภาพอันเดียวกันหมดสมองมันหลอกโยมอยู่ตอนเนี้ย แต่ว่าเรายังไม่รู้นะ ว่าสมองมันหลอกเราพอกลับด้านให้ถูกเสร็จปั๊บจึงเจอความจริงครับนี่คือความจริงครับ นะ มันจึงมีผลมากๆสำหรับการมอง mindset มีผลต่อความสุขความทุกข์มีผลต่อความสำเร็จต่างๆนานาไม่งั้น พ่อนาคไม่ได้เห็นความจริงหรอกครับเพราะว่าตอนมองปกตินี่ ก็เห็นแม่นาคเป็นคนเกิดความรักแต่วันหนึ่งมองลอดผ่านขา เนี่ยพ่อนาคใช้มาแล้ว Treasure Effect ก็เลยไปเห็นความจริงรู้ว่าเมียเป็นผี <laughs> รู้ว่าเมียเป็นผีเขาเรียกว่า treasure effect คนคนหนึ่งพูดถึงเราในทางไม่ดีฟังนะคนคนหนึ่งพูดถึงเราในทางไม่ดีอีกคนฟังแล้วเชื่อทั้งที่ไม่เคยคุยกันกับเราเลย อย่างนี้เป็นต้น พออ่านข่าวอะไรเสร็จสับเรียบร้อยมันเชื่อได้สนิทใจเลย เชื่อได้สนิทใจเลย สมมติว่ามีสีกาคนหนึ่งมานั่งร้องไห้สึกเถอะพระอาจารย์ธนเดชสึกเถอะ อยากจะได้เท่าไหร่ก็จะให้โยมคิดว่าอาตมาสึกหรือไม่สึก ตอบ นี่แสดงว่ากำลังได้ที่แล้วสมองกำลังทำงานแล้วเมื่อกี้เนี่ยบางคนถ้าไม่ได้ไตร่ตรองหรือมองสึกมันเกิดจากอะไรเกิดจากความคุ้นชินสมองของเราอู้แสดงว่าได้ผลเมื่อกี้เนี่ยตึกเรียบร้อยคิดก่อนคิดก่อนไม่ได้เมื่อกี้กลับมุมโอ้ใช้ได้เลย บางส่วนก็ยังไม่ตื่น มันช่วงชีวิตของเราเนี่ยมัน มีส่วน ที่สำคัญมาก สำคัญมากแล้วมาดูภาพตรงต่อไปนี้ครับเป็นภาพที่คลาสสิกแห่งปีมาก ท่านเห็นอะไรจากภาพนี้ครับ ท่านเห็นอะไรจากภาพนี้ เรื่อง ง่ายๆที่ใจเราทำให้ยาก แต่ละวันแต่ละวันมันมีเรื่องง่ายๆที่ติดขัดและใจเรามันทำให้ยาก เห็นอะไรบ้างครับ อ้าวได้เมื่อกี้ได้เรื่อง mindset เรื่องอะไรแล้ว ก่อนมองดูสิครับ มีเล่นคำอยู่นิดนึง sad sad แล้วก็ happiness ภาพทางด้านซ้ายมือของเรา ภาพสดใสไหมครับ โยม สดใส สดใสมาก แล้วใบโพครับใบโพ ใบโพเป็นสีเทา นี่แหละก็เรียกโปรไฟล์ไม่ตรงกับปก เปิดเพลงเศร้าในงานวันเกิด เห็นสดชื่นสดชื่นในใจนะโอ้มีแต่เรื่องราวทุกข์ประมาณนี้ พอภาพที่สองเป็นภาพขาวดำแต่ใบโพสีทอง บางสิ่งบางอย่างชีวิตที่เราเผชิญอยู่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างตาที่เราได้เห็นทั้งหมดหรอกครับ มันก็ไม่ได้เป็นงดงามทั้งหมดชีวิตของคนนะ เพราะฉะนั้น ในการมองชีวิตก็ ประการแรกก็คือว่าอย่าไป เอามาให้หนักอกหนักใจในชีวิตของเรา บางสิ่งบางอย่างเรื่องก็ง่ายง่ายแสนจะง่ายได้แต่ใจเรามันมักจะทำให้ยากเช่นเรื่องอะไรครับนี่ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเห็นแต่มันขึ้นอยู่กับที่ใจเรามอง นะภาพแรกสีสันสดใสแต่ใจไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ ภาพที่สองขาวดำใบโพในมือสุดท้ายของใจก็ เป็นสีสดใส ไม่มอดม้วยยังเห็นแสงสว่างแห่งแสงทองอยู่ สิ่งที่อยู่รอบตัวไม่ได้กำหนด กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ได้กำหนดเราเท่ากับสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา พอเข้าใจประโยคนี้ไหมครับ คือข้างนอกมันไม่ได้มีผลอะไรหรอก จริงๆนะผอ.จะเป็นยังไงหัวหน้าหมวดจะเป็นยังไงเงินเดือนอะไรจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยมันกำหนดใจเรามากกว่าแต่เราปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมาควบคุมเราแล้วเราก็ตอบสนองมันขึ้นอยู่กับการตอบสนองแล้วสิ่งที่เราตอบสนองไปนั่นแหละมันที่จะย้อนกลับมาหาตัวเราอันนี้สำคัญมากครับ นะ แล้วก็ โยมเคยได้ยินเรื่องความสูญพันธุ์ของชีวิตไหม นี่สูญพันธุ์ทางด้านความคิด เห็นไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วเรานึกถึงอะไรครับความยิ่งใหญ่ไหมโยม เห็นไดโนเสาร์แล้วก็นึกถึงความไม่ใช่ความยิ่งใหญ่นะส่วนมากเปรียบไดโนเสาร์นี่ก็เปรียบอะไรครับ พวกเคยได้ยินพวกที่ มีอิทธิพลทางด้านความคิดไหม นะ ใช่ บางทีหลวงตาแกถามอาตมามหาธเรศรู้ไหมทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ โอ้ยมันปรับตัวไม่ค่อยได้ไม่ดอกมันจะได้เหลือที่ไว้ให้พวกเหี้ยมันอยู่ แล้วแกก็เดินหนีเพิ่งรู้ว่าแกด่าเราทางว่านิสัยแกเป็นคนบวชมานาแกเป็นคน บวชตอนแก่ แล้วพระหนุ่มๆอาตมาก็แซวหลวงตาหลวงตาอย่างนี้แบบเป็นคล้ายๆกับว่าไปบูลลี่แก แกสวนคืนนี่เดี้ยงกันหมดเลยพูดแล้วก็เดินหนีมันเจ็บปวดนะครับไม่มีโอกาสได้แก้ไขเลย พูดได้ไง จะเหลือไว้ให้เงียบอยู่เนี่ยบางทีนี่ไดโนเสาร์ บางทีนี่ ไอ้เรื่องไดโนเสาร์นี่เวลาเราพูดนี่มันมีอิทธิพลทางความคิดนะ บางคนเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งสูงเวลาพูดออกมาแต่ละเรื่องนี่ไม่ได้เรื่องเลยแต่ละอย่างอะไรเราจะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่สัมภาษณ์เงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของสูญพันธุ์ทางด้านความคิดเขาเรียกว่า ยึดติดกับอดีตมากเกินไปดูถูกศักยภาพคนรุ่นใหม่นะ ดูถูกศักยภาพคนรุ่นใหม่สำคัญมากเลยอันเนี้ยสำคัญมันจึงเป็นที่มาของ strong work ethic เป็น คุณธรรมจริยธรรมในการทำงานที่เข้มแข็งเรามีไหมคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานที่เข้มแข็งเนี่ย ใจเสาะเปราะบางอ่อนแอท้อแท้หวั่นไหว หรือยอมแพ้ง่ายๆหรือจะเป็นคนแบบไหน หรือในทุกๆวันเราตื่นขึ้นเพราะนาฬิกาปลุกหรือตื่นขึ้นเพราะแรงบันดาลใจตื่นขึ้นจากอะไร สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ทำเพราะว่าเงินเดือนหรือมันมีแรงขับทางด้านในในชีวิตเนี่ย อย่างอาตมาเนี่ยมันพูดได้แหละอาตมาเนี่ยเพราะว่าอาตมามีความสุขเวลาถือไมค์จับบรรยาย ไม่ได้มีค่าตัวไม่ได้มีบรรยายแล้วก็จ้างรถมาเองแล้วมันออกแรงทั้งหมดเลย พระรุ่นเดียวกันอาจารย์ปราโมทโกวิโทเจอหน้ามหาธนเดชผมเบื่อแล้วผมเบื่อแล้วผมไม่เอาแล้วผมเปลี่ยนแนวแล้ว ทำไมเราไม่เคยมีความรู้สึกว่า หมดไฟในการบรรยายเลยวะ มันมีแต่ความเฮือกเหิมนะยิ่งนานยิ่งเฮือกเหิมเขาบอกว่า10 นาทีจะปาไป20แล้วมันเนี่ยมันเฮือกเหิม ส่วนใครจะฟังได้ไม่ได้ก็สุดแล้วแต่เขาปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วก็ เรื่องบางเรื่องชอบไปเอาปัญหาของเขาแล้วก็ทำหน้า นั่งฟังอยู่เลยว่าเขาหัวเราะกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันนั่ง อาตมาก็ เมื่อก่อนจะดึงมาใส่ใจอยู่เอามาใส่อารมณ์อยู่พออายุช่วงหนึ่งถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะไม่แคร์ I don't care จริงครับ มันแบบไม่แคร์ เมื่อก่อนเห็นเด็กไม่เรียบร้อยก็โอ้ยต้องเป๊ะต้องเรียบต้องอะไร แล้วแต่มัน แล้วแต่มันมีปัญหาชีวิตคนเมื่อเราเข้าใจโลกเราก็จะไม่ไปจัดการโลก บางอย่างเราก็ต้องถอยออกมาเพื่อที่จะทำเฉพาะหน้าที่ของเรา อย่าเอามาเป็นอารมณ์ เนี่ย ไออารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันไม่ใช่ว่ามีใครมีก็ได้นะมันต้องอายุเยอะ แก่ พอสมควร มันต้องแก่พอสมควรก็เรียก บางคนทำงาน8 ชั่วโมงหมดแรงแล้ว บางคนทำงาน8 ชั่วโมงเท่ากันแต่ยังมีพลังอยู่ทุกๆวันบางคน3 โมง 4 โมงยังจะคึกอยู่ขึ้นโน่นขึ้นนี่พูดโมงพูดไม่จัดแจงจัดการเขียนการสอน มาคอมเมนต์มันมีแต่แรงมันเฮือกเหิม มันเฮือกเหิมบางคนเนี่ยตั้งแต่9 โมงไปแล้ว9 โมงเช้าไปแล้วรอเวลาเหมือนคนตื่นมาใหม่อะไรเงี้ยสำคัญเลยวันหนึ่งเราไม่ได้จะมาสอน ไม่ได้มาสอนแบบขยันแบบขยันเครื่องแบบเครื่องซักผ้านะหมุนอยู่ทั้งวัน แต่ว่ามันคือ strong ครับ strong คิดเป็นทำเป็นนี่สำคัญมากเลยเพราะฉะนั้น ความหมายของ work ethic นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนธรรมดาจะมีวินัย จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนมีพรสวรรค์แต่ไม่มีวินัย คนธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่เป็นคนมีวินัยในชีวิตจะเป็นคนที่พิเศษและประสบความสำเร็จแต่คนที่มีพรสวรรค์มาแต่เป็นคนที่ไม่มีวินัยคือเก่งแต่ไม่มีวินัยอะครับ เก่ง แต่ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนคนอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ไม่เก่งเนี่ยโยมจะเลือกใคร เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเลือกคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันสำคัญมากเพราะฉะนั้นอันแรกนี่คือ integrity ชี้อันหนึ่งก็คือ truth ความจริง เป็นคนที่ มีหิริโอตตัปปะครับคือขยัน ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานทนายตั้มได้กล่าวเอาไว้นี่ integrity การที่จะให้คนได้มี integrity มีความรับผิดชอบมันจะไม่ใช่ว่าฟังบรรยายเรียบร้อยแล้วจะเกิดขึ้นนะมันก็เกิดจากการสั่งสอนของพ่อของแม่เกิดจากสภาวะของแวดล้อมเกิดจากแรงบันดาลใจเกิดจากสถานการณ์ที่ทำให้เราเป็นเรามีเราทำเนี่ยมันเป็นตัวหล่อหลอม มันเป็นตัวหล่อหลอมบางทีก็นั่งนึกอยู่ไอ้ที่เราเป็นมันก็ไม่ได้ว่าเป็นโดยกำเนิดแต่ว่ามันเป็นโดยภาระหน้าที่โดยการงานของเราเนี่ย integrity นะ integrity ต่อมาก็เป็นของ teamwork อาตมาเขียนไว้อยู่ teamwork นี่อยู่นี่แหละ teamwork teamwork มนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมนะโยม เป็นสัตว์สังคมมากเราได้ยินแต่ teamwork พอแล้วแหละอาตมาว่ามันจะบ่าย 3แล้ว
เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา ร่มญาติของเรา ร่มเงาพ่อแม่สบาย ร่มแห่งครูบา อาจารย์ผู้สั่งสอนไว้ ให้ได้โตใหญ่ ให้ความรู้คู่การศึกษา ร่มแห่งราชา องค์พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นร่มฉัตร ปัดป้องพ้องทุกนานา ร่มหนึ่งประเสริฐเลิศกว่าทุกร่มกล่าวมา ร่มธรรมแห่งพระสัมมา พุทธศาสนาร่มเย็น เป็นร่มคันนี้ที่พาพวกเราก้าวผ่าน ในทุกๆด้าน แสงทานพระธรรมส่องเห็น เพียงมองเข้าใจ ให้รู้และให้อยู่เป็น ก้าวตามและทำดังเช่น พุทธองค์สอนไว้ เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา พระธรรมบรรเทา ช่วยเบาร้อนให้ผ่อนคลาย เพียงมาใต้ร่ม อบรมบ่มเพาะจิตใจ ร่มเย็นและเป็นสุขได้ ใต้ร่มพุทธธรรม เพียงมาใต้ร่ม อบรมบ่มเพาะจิตใจ เย็นกายและเป็นสุขใจ ใต้ร่มพุทธธรรม